เฮ้ย สวัสดีกันด้วยนะ อยู่ผมในอลอเลยชื่อไอ้ยะใช่ผมถ่ายคลิปนะครับ คุณดิม
เฮ้ยไม่บอกไม่รู้ว่าเนี่ย
<laughs> คนตีนนะ เฮ้ย วันนี้เราอยู่กับใครครับ
คนแบบ
อยู่กับคุณดีมนะ คุณดีมใน channel เขาโดนปิดไปแล้วนะฮะ channel โดนเกลียนนะฮะเราเล่น ให้ฝาก channel ปะ
ไม่ต้อง
โอเค เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้อัพคลิปแล้วใช่
เออไม่อัพแล้ว
โอเคนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟของแท็ตตี้นะฮะ ตอนนี้ก็ภารกิจก็คือจะหาเครื่องยนต์นะฮะ
โอ้
หาเครื่องยนต์ เอาไม่เอาจักรยานเหรอ
ไม่เอาขี้เกียจขับแล้ว
มันขึ้นแล้วมัน delay เหรอ
เออ กระตุกจี้ไหม
นะฮะ
คุณมาเอามาอะไรคุณ
ผมหาเครื่องยนต์อยู่
ก็หาสิครับ
แม่งเจอแต่ล้อไอห่าน
มันต้องไอหารเลยอะปิดไม่ได้อะ
ไอห่าน ผมชอบไอห่าน
เฮ้ย ซอมบี้เอ้ยนี่มันแมคโดนัลล์นี่หว่าอ้าวซอมบี้แมคโดนัลล์
<laughs> ผมว่าในเมืองนี้คงไม่เจอแล้ว เพราะผมเดินทั่วแล้ว แต่ในเมือง เอ้ย ยังไม่ทั่ว ยังไม่ทั่ว ผมยังเหลืออีกหลายที่ คุณตามผมมาแล้วกัน
เสียงคุณเข้ามาในดังมาก
เสียงไงนะ
เสียงไมค์
เสียงไมค์หรือเสียงหนัง
มันสะท้อนเข้าหูผม
อ๋อ เสียงไมค์ผมมันสะท้อนใช่
เป็น เออ
เวลาถ่ายคลิปแล้วมันสะท้อนไม่รู้เป็นไรผมก็ไม่เข้าใจ ทนไปก่อนนะครับ ยังไงคนดูก็ไม่ได้ยินเสียงสะท้อน
ไม่เข้าใจ
คุณได้ยินเสียงสะท้อนแต่คนดูไม่ได้ยิน
เฮ้ยกันตนาป่ะเดี๋ยวไม่เก็บไปให้เดี๋ยวไม่เก็บไปให้
ดีละ ก็อยากได้อยู่แหละ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงหนังปะ เสียงหนังโคตรดังเลยวะ
ได้ยินเสียงเป็นคนเดินเลยอ่ะ
เสียงผมเดินเองแหละ วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ ไม่ได้เดิน วิ่งอยู่
เอาไม่โดนหัววะแตกเลย
แม่งหาเครื่องยนต์ไม่เจอสักที
ยิงไม่โดนหัวนี่ผมแปลกเลยนะครับ น่าเสีย
ในคลิปอาจจะมืดๆหน่อยนะ เพราะตอนนี้นะครับแม่งก็
เฮ้ยนี่มันเคยการละเลสเหรอวะ
คืออะไร
หมวกแดงหมวกแดงอ่ะเขาเป็นการละเลสอะครับ
ไม่รู้เลย ในคลิปอาจจะมืดๆหน่อยฮะ เพราะเราถ่ายตามจากเวลาจริงใช่
เออ
3 ทุ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
เวลา
นี่3 ทุ่มใช่ เดี๋ยวผมดูกัน
เฮ้ยมันตีหลีแล้ว
เอ้ย 3 ทุ่มจริงๆ
ถุย เออ3 ทุ่มแล้ว
เราถ่ายจากเวลาจริงนะ มันอาจจะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าผมก็ปรับภาพให้มันมืดๆนะฮะ ผมชอบเล่นแบบมืดๆนะฮะ
เฮ้ย
ไอห่านยิงไม่โดน
อย่างคุณมันยิงแป๊บเลยอะ
<laughs> แกบแกบ
ชิบหายกดผิดครับตอนนี้กดผิดครับ
<laughs> กดอะไรครับ
เปลี่ยน small pack กับไอ้นี่ครับอลิส backpack ครับชิบหายแล้ว
เออครับสมน้ำหน้าครับ
เปลี่ยน โอเคเป็นใหม่ละ บี้นี่ โอ้ เอ้ยผมเป็นซอมบี้เป็นโจอะเมื่อกี้กระโดดงับหัวผม
ผมไม่ค่อย <laughs> ซอมบี้กระโดดงับหัว
เอ้ยผมไม่เจอสนามบาสมันมี engine เปล่าวะ
เออไปดูดิ ถ้าเจอแล้วบอกผม
ใครจะไปเอา engine ไปใส่สนามบาส
อ้าวมีนะครับ
เอ้าเฮ้ยเอ้า
มีนะครับ
ยิงซอมบี้แล้วซอมบี้หายไปเลยครับซอมบี้โดนผมตบเกรียนครับ
ซอมบี้เป็นด้อยครับ
ผมโดนซอมบี้ตบเกรียนเกรียนกระจายเลยครับ
ตบเกียนแตก
เอ้ยเอ้ยเอาตบเกรียนตายไปคนแล้วครับ
นี่
ไม่เสียงใครอะไรครับ
ซอมบี้ เสียงผมยิงปืนครับ
ยิงนัดหนึ่ง นัดหนึ่งนี่ผมสงสารซอมบี้เลยนะครับ
ทำไมครับ
โอ้โหคุณยิงซะแรงขนาดนั้นนะ
มันก็เสียงปืนที่คุณใช้แหละ
เฮ้ย อ๋อมีแต่เบอร์เกอร์เปล่า ไม่มีซอสให้กูเลยอ่ะ หิวนะครับเนี่ย
เออหนา ปั๊มน้ำมันจะมี
เดินเดินมาทั่วโลกแล้วครับยังไม่เจออะไรครับอุ๊ย
<laughs>
เสียงมาคนกดเลยครับเมื่อกี้
ใช่เหรอ อยู่นะเสียงปืนแม่งกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาปัญญาอ่อนติงตองกิ้งก้องกางเกงในเลยอะ
แค่ปืนกระบอกเดียวด่าซะขนาดนี้
ทำไมครับ ช่วยกันหา engine หน่อย
เดินไปเดินมาตกลงผมกลับมาที่เดิมอ่ะเก่งมาก
เออ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาสิโนครับ
เฮ้ยซอมบี้มันสปาวข้างผมยิงหัวเอาหายไปไหนแล้ว
ย้ายเมืองดีกว่า
เอ้าผมทิ้งจักรยานไปแล้ว
ไม่ต้องมาปั่นหรอกเดินลุยดีกว่า
โอ้ย5,000เกียร์
จักรยานมันกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาติงตอง เออเอ้ยเอาใหม่ จักรยานมันติงตองกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลากิ้งก้องกางเกงก้องเกงเกงกางเกงใน
ก็สีเมไทยเกิดแล้ว ก็เอาเอนจินไปทำไมอะครับ
เอาไปใส่มอไซค์ไง ผมเจอมอไซค์
เอามอไซค์
ไม่รู้เนี่ยโดนโด้ไปยัง
ขอให้มีคนโตแล้วนะครับสาธุ
กระตุกกระตุกกระตุก หายละ
เฮ้ยซอมบี้มันเกิดในนี้ได้ไงวะ
ก็กูล็อกอ่ะ
ผมดีเซิร์ตผมยิงเน่ามาครับ โอ้ยซอมบี้มันเป็นอมตะสังขารเหรอ
แป้ง
เฮ้ยได้นมว่ะ
เออเอาไปเถอะ
ตบนมไปกูด้วย เฮ้ย บาโจบาโจเอ้ยโจ โจโอครับโจโอใครว่าชื่อโจ
โจโอจอห์นเดอะแก๊ง โทโป แก๊งอะไรของมึงวะ
เออสมองแพ็ค เจอ small pack แล้วคิดถึงเมื่อกี้อะที่เปลี่ยนไป
เก็บไปดิ
เปลี่ยนจีจุ้งเลยอะ
อยากได้ก็เอาไปเลย
เฮ้ยกาเลสกาลาเลสมานี่ยิงกาลาเลสตาย
ตะละเล็ดกิ๊กก๊อกเฮ้ยแป๊บนึงนะ
ทำไมกาลาเลสมัน drop ไอ้เนี่ย
ขอตั้งไมค์ก่อน โอเคไป
อ๋อ ผมวิ่งต้องหา engine ให้คุณด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยนี่มันอะไรอะโคโยตี้เหรอออกไม้ธรรมดา
เอ้ยโหโคโยตี้เหรอ ถ้าเจอโคโยตี้ผมจะยิงคนนะแล้วเอาโคโยตี้มา
เฮ้ยมีบีบแคมด้วย
ถ้าเจอใครเจอโคโยก่อนก็บอกด้วยนะ
เฮ้ยผมเจอคนยิงซอมบี้ตายตรงนี้อะ
ผมยิงซอมบี้ไปหลายตัวแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ drop เนื้อซอมบี้มาวะ
โอ้ไม่ใช่ Minecraft นะฮะ
เอาล่ะ เฮ้ยซอมบี้ยิงขี้กระจายเลยมึง
อย่าปัญญาอ่อนกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาติงตองกิ้งกองกองเกงเกงกองกังกังเกงในนะครับ
เฮ้ยผมเจอสูตรแล้วครับ คอมิตี้อะ <laughs> สูตรไอ้แก่ครับคุณรู้จักอ่ะ
รู้แล้วครับคาวิลเลียนครับคาวิกี้อะไรของคุณกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาปัญญาอ่อนติงตอง เฮ้ยผมรู้แล้ว รู้แล้วเครื่องยนต์อยู่ไหน อยู่บนรถเพื่อนผมเนี่ย
อาหารเพื่ออะไร
ถ้ารถยังอยู่นะ
เฮ้ยเออใช่ผมลืมไปผมระเบิดรถเมล์แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่รถเมล์ไม่ใช่รถเมล์ของผมเป็นรถจี๊ปรถทหารอะ
เฮ้ยซอมบี้เข้ามาทำไมหาของอยู่ ยิงนัดหนึ่งหายไปแล้ว ซอมบี้แม่ง teleport ไปไหนวะ ตบเกียนแตกซอมบี้ตบ
ยังมีอยู่ปะวะ
เกียนแตก
ถ้ารถผมหายแล้วก็เครื่องยนต์ก็จะหายไปด้วยนะ
ขอให้ไม่มีนะ
ถ้าในรถมีเครื่องยนต์นะฮะ
เฮ้ยเจออีกแคม
จากสภาพรถแม่งน่าจะหายไปแล้ว
แล้วคุณหายไปไหนแล้ว
ผมอยู่เนี่ยเอ้ยร
บอกให้คุณไปทะเลทรายคุณมันมีนี้คุณก็ไม่ยอมไป
ถหายไปแล้วเอ้ยหรือว่าเพื่อนมันเอารถเอาเก็บไว้ในเต็นท์นะวะเดี๋ยวผมไปดูเต็นท์ก่อน เฮ้ยเธอรถฐานทับผมนะฮะ ก็กลับมาต่อกันเลย เฮ้ยตอนนี้ก็
ฐานทัพเขาอยู่กลางขวาบนนะครับถุย่
ไม รู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกถึงจะรู้ว่าเมืองอยู่ไหนแต่ว่าไม่รู้หรอกว่า อยู่ที่ไหนนะ
ใครไปพังเมืองมันได้มายิงผมได้เลยมายิง
<laughs> แม่ง
ได้เดี๋ยวถ้ามันมายิงผมก็ชวนมันไปหาฐานคุณ
ตลกเหรอครับ คนดูเขาไม่ชอบคุณนะรู้ไหม
<laughs>
เขาบอกว่าคุณอะกวนตีนนะ
ครับ ผมเพิ่งอัพคลิปกับคุณคลิปที่สอง
เจอรถบัส
หาผมเปลี่ยน
ขึ้นได้ปะขึ้นได้อุ้ยขับได้ด้วย
ไม่
รถบัส แต่กูไม่เอา
นี่ระวังมันระเบิดนะครับยิงระเบิดง่าย
โคตรเกลียดรถบัสเลยบอกให้
ๆ
โคตรเกลียดเลย
กำนันบ้านนะโดนผมยิงเรียบร้อยแล้ว
คุณจะยิงทำไมครับรถบัสมันต้องเอาไว้ขับมันจะเอาไว้ยิง
จะยิง
ผมโคตรเกลียดรถบัสเลยบอกให้
เฮ้ยใครมาวางอะไรเนี่ย
ผมเกลียดรถบัสผมไม่อยากจะขับมันเลยสักนิดหนึ่ง
แล้วคุณขับแ
ผมขับมันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เสียงดังมากครับรถบัสคุณนี่
คุณไม่ยอมลดเสียงอ่ะคุณอยู่ไหนจะไปรับ
อยู่
เจอแล้ว
ผมกำลัง จะตายแล้ว
อ่า
โอ้ยเสียงดัง รถบัสหรือขี่ฮอวะน่ะ
อ่ามีเสียงผมด้วยนะไม่ได้เสียงรถอย่างเดียวอ่า อ่า อ่าเป็นไรครับ
เสียงรถคุณคว่ำมา
อ่าเฮ้ยสกายเด้งอะไรวะเดี๋ยวแลกอีก
ใช่
เจอรถบัสอีกคันละ อุ้ยสองคันเลย อ่าเฮ้ยสกายมันเด้งอะไรวะ เดี๋ยวกูแหลกไม่เอา อ่า
เฮ้ยเจอซอมบี้มันใส่
อ่าตลกอะครับ
small pack ไปเรียนนะครับ ไปแล้วดีกว่าอยู่กับคุณคุณก็บอกคำว่าตลกคำเดียวเลยอะ
อ่า อ่า
โครม
อ่า อ่าไหน โอ้นี่
โครม
คุณไปไหนเนี่ยผมตามคุณอยู่เนี่ย
ผมไปทะเลทรายไปเอา engine นะครับ
เออไปไปไปผมไปด้วย
ผมจะไปจิ้นนะครับทุย
ตลกต้องเจองี้
โอ้ ยบีบแตรทำไมครับคุณก็รู้อยู่เสียงมันดังจะบีบแตรทำไม
ก็ คุณตลกไงฮะคุณตลกผมก็จะบีบแต่ครับ อ่าหนา
ไปแล้วดีกว่าไม่อยู่กับคุณแล้ว
หนา หนา หนาผมเจอคนครับอ่าโอ้ย อ่า ขึ้นเร็ว
มาหงมาเห็นอะไรยังไม่เห็นใครเลย
อ่านั่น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 
เฮ้ยรถใครวะน่ะ
อ่า ชนแม่งเลย
โอ้ เต็มเต็ม
ขึ้นมาครับ
จุ้งเลยครับ
กด G นะฮะกด G
อยากกด enter ครับ
กดทำตีอะไรฮะ เดี๋ยวผม
เฮ้ยผมยังไม่ปิดประตูเลยคุณรีบไปไหน
ไม่เป็นไรแถวนี้มันจะมี small drop แต่มีแค่ใบเดียวผมจะขับรถชนปั๊มนะชนปั๊ม เตรียมตัวโหลดจังรถได้เลยนะ อ่า รอเล่นนะ
อ้าว
ชนทำเตี่ยอะไรชนก็ระเบิดเนี่ยฮะ
ลงแล้วผมลงมาแล้ว
เอา ลงทำไม
ผมคิดว่าคุณจะชนปั๊มอ่ะ
เดี๋ยวผมขอไปดูโคโยก่อนเผื่อมัน drop ต้องทำเสียงรถเองอะมันไม่เหมือนจริง
โค โยมันไม่ดอกไปคนหน้าตาไม่ดีหรอกครับ
ปุ้มมา อะไรนะ
โคโยมันไม่ดอกไปคนหน้าตาไม่ดีหรอกครับ
ผมหน้าตาดีจะตายครับ
วิ
เจอรถครับอ๋อชนไปหนึ่งทีเฮ้ยในรถมีอะไรวะ
ผมต้องการ
ในรถมันต้องมีอะไรอย่างแน่ครับ
นม
จึ๊ก
นม
ใน
ตบเกียร์
รถมีมอร์ฟีน เอามาหาป้อกินหยัง
เฮ้ยรถมีฟินนะครับ
ในรถมีมอร์ฟีน
มีฟินนะครับ
มอร์ฟีนฟิน
เฮ้ยเจอ soda bottle แล้วโอ้โหต้องการกิน
กากาก
อ่าอร่อย
เจอของกระโปงเป็ด ชนเต็มเต็ม น้ำมันเหลือ4กลัวไหม
โอ้ยมันรถระเบิดอ่ะ
ได้ขับอีกไม่นานอ่ะรถคันเนี้ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ยคุณแถวนั้นมีถังน้ำมันปะ
นี่ครับ
เฮ้ยเก็บมาเติมรถหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่มันไอ้นั้นเลย
อะไร
<laughs> ดังไอ้นั้นเลยอ่ะปั๊มน้ำมันเลย
มาแน่มาแน่โอ้ยปั๊มน้ำมันเอามาทำเตี่ยแล้วเขาให้หาถังครับหาถัง ไม่มีถังเหรอ เฮ้ยมีรถคนคุณ คนมากลับมาที่ปั๊มเร็วกลับมาที่ปั๊มกลับมาที่ปั๊ม
เอ้ ยดีใจด้วยคุณผมเดินเล่นแถวนี้แหละ
เอ้ยมันไปหาคุณแล้วมันไปหาคุณแล้วรถกระบะรถกระบะเร็ว
อยาก ผมก็หลบสิครับ
โอ้กาก มันตามถนนเจอยังเจอยัง
โอ้คุณ ไหนวะไม่เจออะไร
โห แม่งหนีไปแล้วโอ้โหอดเลยอ่ะคุณแม่งกะโหลกเป็ดอ่ะ
เจอ อะไรเนี่ย
คุณกะโหลกเอ้ยอย่ายิงอย่ายิงคุณกะโหลกเป็ดอ่ะมันหนีไปนู่นแล้วอ่ะเมื่อกี้
นี่ใครอ่ะ เป็นไรครับผมสงสารเพื่อนผมเลยไม่ยิงคุณ
เฮ้ยคุณกลับไปที่ปั๊มก่อนเดี๋ยวรถโดนโด
คุณมัน ไร้ปราณีคุณไปยิงชาวบ้าน
กลับไปที่ปั๊มก่อนเดี๋ยวรถโดนโด
คุณก็ให้มันโดไปเลยครับรถ
จะวิ่งไปไหนครับ
วิ่งมาหาของให้คุณเนี่ยโอ้โหลำบาก
คนทำตัวกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลาปัญญาอ่อนติงตองกิงก๊อกกักกิงก๊อกกัก
เนี่ยผมเจอรถมันจอดอยู่ข้างๆผมเนี่ยคุณ
ผมเมื่อกี้ผมเพิ่งดูมาแล้วก็ที่คุณบอกในรถมีฝิ่นไง ฝิ่นมัน
เนี่ยผมยิงรถมันไปหลายนัดแล้วเนี่ยรถมันไปพักเดียวแล้วนะ
อะไร รถกระบะนะ
รถมันนะคุณ เออ ไปนู่นแล้ว
เมื่อกี้ผมก็ยิงมันอยู่
ไม่ตายเหรอเฮ้ยผมเจอรถเจอรถอีกคันหนึ่งอะ
ปาระเบิดใส่มัน รถบรรทุกใช่คันใหญ่ๆอ่ะ
เออ เจอ shotgun MP5 มอร์ฟินนะครับ
เอาก็มอร์ฟินไงที่ผมบอกคุณอะ ตอนนี้
ฟินนะที่
ผม
มันอยู่ในรายการอาเบะอะฟิน
ต้องการถังน้ำมันครับเพื่อจะเติมน้ำมัน
ผมจะยิงรถเขาอะไม่ต้องเอาน้ำมันนะ
ตลกอะครับ
มีแต่กระสุนให้อะครับ
กิ๊กก๊อกปัญญาอ่อนติ้งต้องครับ โอ้ยกระตุก หายละ
คุณพูดคำนี้มาผมจะเอาไปสอบได้แล้วนะครับ
พูดคำว่าอะไรครับ
แห่งกิ๊กก๊อกตลกอะไรของคุณปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนติงตองกิ๊กก๊อกกะโหลกกะลากิ้งกองกองแกงเกงกองแกงกางเกงใน
มีครบทรัพยากรเลย ไปแล้วดีกว่าไปหารถกระบะคันนั้นก่อน
แม่ งน้ำมันเหลือ4แม่งจะไปล่ออะไรวะ ทำไมขึ้นรถแล้วมันกระตุกอย่างนี้ แม่งปัญญาอ่อนรถแม่งก็กะโหลกกิ๊กก๊อกปัญญาอ่อนติงตองกิ๊กก๊อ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 กกางเกงในเลยอะ
คุณก็ด่าทุกอย่างครับอะไรขวางหน้าคุณ
เฮ้ยเจอคนแม่งโคตรปัญญาอ่อนติงตองกิ๊กก๊อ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 กกางเกงในเลยนะฮะเฮ้ยขึ้นรถแล้ว
ยิงดีกว่าเฮ้
เฮ้ยอย่าขึ้นรถแล้วจะไปแอเรีย
ย น้ำมัน
แล้วมันเหลือ 3เราต้องใช้ให้คุ้ม
รถนี่ระเบิดมา
แอเรียอยู่ข้างหน้า
รถนี่
โอ้ รถ ช้าเหี้ย
เฮ้ยคุณเต่ายังเร็วกว่าเลย
อ๋อ หนา หวาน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 หวา
บ๊ายบาย
นนี่ครับแอเรียจะเข้าไหมครับ
ไม่เอาครับผมข้างบน
เฮ้ยนี่ไงรถกระบะ นี่คน <laughs> นั่นไงคนลงไปยิงเปล่าจะลงยิงเปล่า
ไหนวะ
นั่นน่ะโอ้โหโง่อีกแล้วการนี้มองไม่เห็น
ผมอยู่นอกรถแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
นี่ไงเนี่ยคนเนี่ย ผมชนแล้วเนี่ย
ผมอยู่นอกรถ
อย่าบอกยังไม่เห็นนี่อะ
นั่นนะผมเห็นแล้วรถกระบะ
มันมีคนด้วยน้ำมันเหลือ2หนีก่อนดีกว่าคุณผมว่า
เอาปืนไปยิงซอมบี้ยังคุ้มกว่าเลยคุณ
ตามรถกระบะก่อนแป๊บนึง
โอ้โหรถมันเอามาชนผมครับ
เฮ้ยเอาคุณลงรถไปตอนไหน
ลงมานานแล้ว
ผมชนมันให้ บูม
คุณเล่นดีเอสปาร์ตันกันเหรอครับ
ไปแล้วมันหนีไปแล้ว
โอ้ย
ตาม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 
คุณยิง
เอ้ยทำไมมันรถมันไม่ระเบิดสักทีวะ คุณระวังมันมีคนนึงอยู่ที่นั่นนะ มันมีเด็กใหม่อยู่คนนึงอ่ะชื่อคีอะไรสักอย่างอ่ะ ไปไหนแล้ววะรถกระบะ
มันเป็นอมตะ มันเป็นอมตะคุณไม่รู้จักไปแล้ว
อมตะเตี่ยแกดิ
ช่วงนี้ยังมีแต่คนดัด
หนีไปนู่นแล้วหนีไปนู่นแล้ว
ตายทักที รอจนเยี่ยวเหนียวแล้ว
เยี่ยวเหนียวบ้านแกดิครับ
โอ้ยรอคุณเนี่ยยิงรถเมื่อไหร่จะระเบิด
<laughs> มันหนีไปแล้วไปเหรอวะมันมีคนอยู่แอเรียคนหนึ่งไปยิงแม่งเลยดีกว่าวะ ให้แม่งโดนรถเราเลยรถเราก็
สารมาหน่อยอะคุณ
มันแน่มันแน่ เข้าแอเรีย ให้มันโดนรถเราไปเลย
ไปหนามบิน
ผมเข้าแอเรียแล้ว
ผมจะเข้าเขาเรียกว่าอะไรนะ บางกอก
ไปน้ำเตี่ยเลยครับบางกอกโอ้กระตุกว่ะ อยู่แอเรียเนี่ยแม่งโคตรกระตุกเลย
กระตุก กระตุกทำเตี่ยอะไรอะ
ไม่อยู่ น่าเบื่อ ไม่ต้องถ่ายคลิปใหม่อีกรอบโอเคหลังจากที่เมื่อกี้ตัดไป กลับมาละ
หลังจากเมื่อกี้โดนใช้งานมา
ใช่น่าเบื่อชิบหาย
เฮ้ยโคโยตี้ไม่มี drop เลยอะ
แม่งมีปืนเต็มเลยแต่ไม่มีกระสุนเลยจะมาหาแม่งเหรอ เดี๋ยวผมจะไปละเดี๋ยวจะจบคลิปละ
ครับผมก็จะไปแล้วเหมือนกัน
ถ่ายมากี่นาทีแล้ววะเนี่ย
กินจะกินเยี่ยว
<laughs> กินเยี่ยวปัญญาอ่อนกิ๊กก๊อกปัญญาอ่อนติ๊กก๊อกกิ๊ก ปัญญาอ่อนกิ๊กก๊อกติ้งตองกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกก๊อกกางเกงในเหรอครับ
เฮ้ยผมต้องการรถอะครับตอนนี้ครับ
ต้องการลดนะครับ
ไม่ใช่อะไรผมเมื่อยมือครับเดินอย่างนี้
คิดว่าผมไม่เมื่อยเหรอครับ ผมเข้าแอเรียแล้ว ผมมี AK อยู่กระบอกหนึ่งน่าจะฆ่าคนได้อะ
<laughs> กระสุนเท่าไหร่ครับไม่มี
17 ครับ จะบอกให้ถ้า AK ยิงโดนหัวนะครับนัดหนึ่ง 5,000 นะฮะ ดอกละ 5,000 นะยิงโดนหัว
คุณก็ยิงโดนหัวคุณก็ยิงโดนหัวคุณมาบอกอะไรผม
กวนตีนใช่ไหมครับ
เฮ้ยผมเจอสนามบินแล้วเย้
เพิ่งเจอเหรอครับ
ครับ
โอ้ยโคตรกระตุกเลยครับตอนนี้
ทุ่มแล้วนะครับตอนนี้นะครับเฮ้ยไม่ใช่ทุ่มแล้วสิโอ้โห
สี่ครับ
สี่แล้วเหรอ
สี่แล้ว
อะไรวะ
ผมวิ่งเข้าแอเรียละ
นั่งตดไม่ทันหายเหม็นก็สี่แล้วเหรอ
ปัญญาอ่อนนะครับ
MP5 มีแค่เนี่ย40-60กว่านัดเนี่ย
ผมอยู่ในแอเรียแล้วนะฮะ
ไม่อยู่ไปเลยครับ
ไม่มีหาอะไรเลยครับ เจออลิสครับ
ผมเจอรถคว่ำครับ
รถละ
รถ FBI รถ FBI ครับ
อ๋อ รถทหารนะ เฮ้ยเจอคน
ตื่นเต้นผมไม่เคยจะเห็นคนมาก่อน
มีคนอยู่ในแอเรีย แค่ปืนพกมันจะเอามาบวกกับผมเว้ย อะไรอะเล่นเป็นมั้ยน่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 ะ มึงเล่นเป็นไหมอยากรู้แค่นี้ อะไรอะไรกูตายครับ กะโหลกเป็ด
เอ้าคุณตายอ่ะ
มันตายครับอุ้ยมันมีแองจิน
ตาย
คุณ
มันอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่ามี engine ไว้ทำอะไร
มันมีแองจินอยู่ในตัว
แล้วไงครับคุณก็เก็บไปเลยครับ
เอามอไซค์ก่อนแป๊บนึง คิวไป2ตัวละวันนี้ หมดกระสุน AK ไปเลยเนี่ย แม่งการวิ่งออกจาก area เป็นห่านอะไรที่แหลกมากนะ ทั้งรีบวิ่งครับ แหลก โหแล้วกว่าผมจะวิ่งกลับไปที่โอ้ยมีคนมา มีคนขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้า area ว่ะคุณเอาไงดีวะ นั่น2คันเลยครับ ผมเพ่นละ
ผมเจอคนด้วยครับตอนนี้เขากำลังหนีผมพักเดียวเลยครับ
คุณอยู่ไหนวะ เอาผมกำลังไปหานะระวังมอเตอร์ไซค์นะเมื่อกี้มีผมเห็นมอเตอร์ไซค์ขับผ่านอยู่ frame rate ตก คิว
มันเอามาต่อยผมอะครับ
ยิงแม่งเลย เด็กใหม่เปล่า มันมีของเวลาในตัวมันนะ
ดูท่าแล้วน่าจะไม่มีครับ
อย่าไปยิงแม่งเลยเด็กใหม่ สงสารนั่น โอ้ยเดี๋ยวจบคลิปแล้วไปเอารถก่อนดีกว่านะ
มันเลือดพุ่งแล้ว
<laughs> คุณยิงเด็กใหม่อะครับโคตรเร็วเลยครับ โอเคนั้นเราก็ขอจบคลิป
เอ้าเด็กใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
ดีกว่าขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้ ย อย่างเกลียดเลย
สวัสดีครับก็ เมื่อกี้นะฮะ เราตาย
ที่มันยิงเด็กใหม่พวกแม่ง
แม่งหยุดถ่ายได้
ทำเลย กำลิขิตเลยครับ
หยุดถ่ายได้หนึ่งนาทีนะแม่งมือมอไซค์ไอ้2คันที่ผมถ่ายในคลิปอะขับมาครับมายิงผมกับคุณดีมตายหาคู่เลยฮะ เราต้องกลับไปเอาของคืนเว้ย
อยู่มันเด็กแว้นเลยครับ
เราต้องกลับไปเอาของคืนพอดีผมเกิดใกล้นะเน่ะผมตายตรงโน้นแหละ
แห มตายเลยครับเว้ยผมเจอล้ออ่ะเป็นคนชอบ
<laughs> แม่ง ดึงดึงดึงตาย
ล้อ อะไรผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับมายิงหัวผม
แม่งเด็กกระโปรงยิงเด็กใหม่
อ้าวเว้ยคุณด่าผมเหรอ
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ไม่หมายถึงมันอะยิงเด็กใหม่เราเป็นเด็กใหม่ต้องบอกเราเป็นเด็กใหม่เฮ้ย เฮ้ยผมเจอศพแล้วแต่ไม่เจอพวกมัน
อ้าวตอนนี้คุณโอ๊ตก็โดศพผมเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่ศพคนไม่ผมไม่โดนผมโดนศพตัวเองโอ้แม่งเอากระสุนผมไปหมดเลยอะ
ส่วนผมก็นะครับวิ่งอยู่ที่
เฮ้ ยซอมบี้โคตรเยอะเลย โอ้ยซอมบี้
DayZ มันไม่สนุกตรงนี้ครับตรงที่คนมันฆ่ากันอย่างนี้เลยครับ
เนาะ
แต่ผมว่าสนุกมันตรงที่เราได้ฆ่าคนนี่แหละ
กวนตีน เฮ้ยมันเอาเครื่องยนต์ผมไปแล้วอะ
เอ้า หายเกิดเมืองเดิมแล้วครับเอ้าเป็นกลับ
คุณมันเอาเครื่องยนต์ผมไปแล้วอะ
โอ้ยมาเกิดเมืองนี้ด้วยว่า
แม่งเอาเครื่องยนต์ไปแล้วอะ
เมืองล่างขวาครับ
ชิบหายอะ
มันอยู่บนกลางครับ
เดี๋ยวผมเก็บแมปก่อน มันเอาไอ้นี่เราไปแล้วเครื่องยนต์
ผมก็เอาเครื่อง
เอาอะไรไปไม่เอาไปนะเอาเครื่องยนต์ไปแม่งเอ้ย
เฮ้ย GPS
ในตัวคุณนี่ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมีดิเยอะเลย
เฮ้ยมีผมเห็นมี Desert Eagle อย่างเดียว ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
เอา มันเอาไปหมดแล้ว
ผมก็โดนเอากระสุนไปหมดแล้วอ่ะไม่มีกระสุนเลยในตัวคุณ โอ้
มาเท
ยผีผีผี
ที่เตอกู้ใจของหนู ทำไมรั้วกั้นซอมบี้มันกั้น
เด็กกระเป๋าไอเด็กกระเป๋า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 เด็กเฮ้ยกระสุนหมด
อยากตายผมอยากตายแม่
เดี๋ยวผมล่าฆ่ามันให้ มันคงไปไหนไม่ได้ไกลหรอกเพราะผมตายปุ๊บผมเกิดที่นี่เลย
มันไปไหนไม่ได้ไกลครับปัญหามันคือมันมาสองคนครับ
มันขับรถมาด้วย นะ
เฮ้ยเจอเรือครับเจอเรือครับ
เรือมีคำเดียว เรือยังไงเรือมีคำลำเดียวในเซิร์ฟนะรู้เปล่า
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงจริงจริงแอดมินบอกแล้ว ถ้าอยากได้เรือจริงๆนะต้องเติม200อยากได้เรือ
เติม200คนหนึ่งเอา RPG ยิงเล่นครับ
จบคลิปดีกว่า บาย